ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับในเกม White Cat Project นั่นเองเนาะวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวตัวละครใหม่นั่นเองนะครับส่วนของตัวละครใหม่เนาะที่ผมจะมานะครับรีวิวในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นปานอสเนาะซึ่งปานอสนะครับก็จะเป็นสายหอกธาตุสายฟ้านะครับเป็นประเภทโจมตีนั่นเองนะครับหรืออ่าถ้าอยากจะให้เรียกสั้นๆ ก็เรียกมาโอจะดีกว่านะครับนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าปานอสก็คือจอมมารนั่นแหละนะครับนะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคนะครับเอ่อผมขอเรียกเป็นมาโอเนาะนะครับผมนะอ่ะโอเคส่วนของของนะครับที่ผมใส่ให้กับมาโอเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่อาวุธกันก่อนเลยนะครับ ส่วนของอาวุธนะครับที่ผมใส่ให้กับมาโอนะครับก็คือจะเป็นอาวุธของมาโอเลยนะครับซึ่งอาวุธของมาโอเนี่ยถามว่าช่วยอะไรมาโอได้บ้างก็คือหนึ่งเลยนะครับก็คือจะช่วยในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้กับตัวละครธาตุสายฟ้าเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับอาวุธของมาโอก็คือมันจะเพิ่มความเร็วเนาะในการโจมตีปกติอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าส่วนของการเล่นของมาโอเนี่ยคือมันจะเน้นเป็นการโจมตีปกติซะส่วนใหญ่นะครับนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีปกติเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกๆการโจมตีครบสิบครั้งนะครับมันก็จะทำให้ส่วนของการโจมตีปกติของมาโอเนี่ยนะครับแรงมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับนะอ่าแล้วก็สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของอาวุธของมาโอเนี่ยก็คือมันจะมีเพิ่มความต้านทานของโล่นะครับมันก็จะทำให้ส่วนของมาโอเนี่ยถึกมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับนะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของอาวุธนะครับที่ผมใส่ให้กับมาโอนะครับหรือหรือใครที่มีอาวุธอันนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็ใส่มาได้เนาะเพราะว่าส่วนของอาวุธอันนี้เนี่ยคือมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคือมันมีเพิ่มความเสียหายคีนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสมมติแผ่นหินศิลาไอ้ส่วนของแผ่นหินศิลาอันนี้หมดนะครับอาวุธอันนี้เนี่ยมันก็จะช่วยท่านผู้ชมได้มากๆเลยนะครับนะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคเนาะนะครับอันนี้คือส่วนของอาวุธนะครับที่ผมใส่ให้กับมาโอนั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของอาวุธเสริมครับอาวุธเสริมที่ผมใส่ให้กับมาโอเนี่ยก็คือจะเป็นแหวนอันนี้นะครับซึ่งแหวนอันนี้เนี่ยก็สามารถหาได้จากเรือเหาะนั่นเองนะครับถามว่าเรือเหาะคืออันไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะเรือเหาะก็คืออันนี้นะครับซึ่งเรือเหาะอันนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถปลดได้ที่ map ที่สองนะครับของ map ผจญภัยเนาะพอปลดมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็กดเข้าได้เลยนะครับซึ่งไอโซนของเรือเหาะอันนี้เนี่ยก็จะสุ่มออฟของแหวนนะครับไม่เหมือนกันนั่นเองเนาะ
大魔王ソーラス、世界を闇で覆うぜ。
โอ้เด <laughs> นะครับนะอ่ะส่วนของแหวนออฟนะครับที่ผมใส่ให้กับมาโอเนี่ยนะครับก็คือมันจะส่วนของอาวุธเสริมเดี๋ยวมันไม่ขึ้นอ่ะอ่ะโอเค เอาใหม่เอาใหม่นะครับ ก็ส่วนของออฟของแหวนครับที่ผมใส่ให้กับมาโอเนี่ยก็คือ หนึ่ง เลยเนาะทำให้สกิลแรงขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับในการตีนะครับการเพิ่มความเร็วในการตีก็จะช่วยมาโอได้มากๆเลยนะครับนะท่านผู้ชมครับแล้วก็ส่วนของออฟสุดท้ายก็คือจะเป็นการเพิ่มอัตราคีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับผมนะอันนี้คือส่วนของอาวุธเสริมนะครับที่ผมใส่ให้กับมาโอนะครับส่วนของอีกอันนึงก็ต้องพูดถึงแล้วเนาะเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับนะอ่ะโอเคนะครับส่วนของส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของแผ่นฮิซิลานะครับแผ่นฮิซิลาที่ผมใส่ให้กับมาโอเนี่ยก็จะใส่ตามนี้เลยนะครับอันแรกนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มความเสียหายคีนะครับเมื่อเริ่มต้นเข้าด่านเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา หกสิบ วินาทีนะครับเพราะว่าส่วนของการเพิ่มความเสียหายคีเนี่ยมันก็จะช่วยมาโอเนาะให้ทิ่มแรงมากยิ่งขึ้นนะครับนะท่านผู้ชมนะอ่าแล้วก็ส่วนของอันที่สองอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของการเพิ่มความเร็วเนาะในการตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับแล้วก็ส่วนของอันที่สามอันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่ม เอช พี แล้วก็อัตราคีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนของอันที่สี่อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีปกตินะครับให้กับทางปาร์ตี้เนาะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือส่วนของของที่ผมใส่ให้กับมาโอนั่นเองเนาะเราไปดูส่วนของสกิลกันในด่านกันเลยดีกว่าเนาะไป let's go ครับเราเข้ามาสู่ส่วนของด่านฝึกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของสกิลของมาโอกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสกิลทางด้านซ้ายนะครับของสกิลของมาโอนะครับสกิลทางด้านซ้ายก็คือขั้นตอนการบุกรุกนะครับก็คือจะเป็นการสร้างความเสียหายสายฟ้าแก่ซูเนาะและมอบ buff ซูเปอร์มาโอนะครับให้กับตัวเองเป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับถามว่า buff ซูเปอร์มาโอทำอะไรได้บ้างก็คือหนึ่งเลยนะครับก็คือมันจะเพิ่มพลังโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พลังโจมตีปกติบวกอีก หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สกิลแรงขึ้นอีก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งของ buff ซูเปอร์มาโอเนี่ยก็คือมันจะมีต้านทานสถานะนะครับให้กับตัวเองเนาะนะครับอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีของ buff ซูเปอร์มาโอนะครับแล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับอีก หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะถามว่าเวอร์ไหมก็เวอร์นะเออนะครับคือมันแบบว่ามันเพิ่มเยอะมากเลยนะครับนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ทำให้สกิลแรงขึ้นอีก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โคตรเวอร์อ่ะแถมมีเพิ่มพลังโจมตีอีกอ่ะจะแรงไปไหนไม่รู้นะนะครับนะสำหรับ buff ซูเปอร์มาโออ่ะเดี๋ยวเราลองโจมตีปกติดูนะ อ่ะ แรงมากนะครับ นะแรงแล้วก็เร็ว โคตรเร็ว นะครับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของ buff ซูเปอร์มาโอนั่นเองเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอ่อกดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อิกิมัเซ นะครับก็จะเป็นการแทงอย่างนี้แล้วก็มีขนนกมาด้วยนะโคตรเท่นะครับอ่ะสกิลที่สองของมาโอเนาะก็จะเป็นสกิลทางด้านขวานั่นเองเนาะเดี๋ยวเอ่อรี mana แป๊บหนึ่งนะ คือมันใช้ เอช พี เยอะนะครับนะท่านผู้ชมนะอ่ะก็ ส่วนของสกิลที่สองของมาโอเนี่ยก็คือจะเป็นพลังทำลายล้างเมืองเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายสายฟ้าแก่ศัตรูนะครับแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เนาะให้กับตัวเองนะครับแล้วก็สกิลนี้เนี่ยจะใช้ได้อีกก็คือเจ็ดวินาทีนะครับเอ่อสกิลนี้ข้อเสียก็คือใช้ เอช พี เยอะมากนะมันใช้ เอช พี ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบอะใช้อย่างเยอะนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคเดี๋ยวขอรี เอช พี แป๊บหนึ่งนะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะอ่าสกิลก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะถามว่าสกิลแรงไหมส่วนตัวคิดว่าแรงนะนะครับนะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของที่ส่วนของสกิลของอาวุธของมาโอนะครับก็คือ buff นะครับสถานะอ่าไฟฟ้าช็อตให้กับตัวเองเนาะเมื่อเราโจมตีปกติใส่มอนนะครับมอนก็จะติดไฟฟ้าช็อตนั่นเองนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนะท่านผู้ชมแหลกแหลกอ่ะโอเคครับแล้วก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของผลต่อเนื่องเนาะทำไมเอาผลต่อเนื่องมาอยู่สุดท้ายก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับอ่ะโอเคผลต่อเนื่องของของมาโอก็คือเมื่อเรากดสไลด์เนี่ยก็จะเป็นการ warp แทนเนาะนะครับก็คือเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับนะอ่ะก็คือ warp แทนอย่างนี้นะครับเพื่อในการหลบอ่าสกิลจาก monster เนาะแล้วก็เมื่อเราโจมตีครบสิบครั้งนะครับจะเป็นการฟื้นฟู เอช พี ให้กับเรา สี่พัน หน่วยนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวอ่าลองโดน monster ตีดูนะตีมาเร็วไอ้ตีเว้ยอ่าเลือดลดไหมเมื่อกี้อ่ะเอาใหม่อ่าโอเคก็โจมตีครบสิบรอบใช่ไหมอ่ะอ่านี่นะครับมันก็จะฮิวนะครับผม สี่พัน นะถือว่าเร็วมากเลยนะนะครับเพราะว่าอ่าด้วยส่วนของสกิลอาวุธมันด้วยแหละแล้วก็มีส่วนของอ่า buff ของมันด้วยแหละเนาะมันเลยทำให้ตีเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าทำไมอ่าส่วนของมาโอเนี่ยคือมันต้องตีเร็วเพราะอย่างนี้แหละครับนะท่านผู้ชมนะอ่ะก็ส่วนของวิธีการเล่นของมาโอเนี่ยถามว่าเล่นยังไงก็ให้ท่านผู้ชมใช้สกิลส่วนของด้านซ้ายนะครับเพื่อเป็นสกิล buff เนาะแล้วก็โจมตีปกติไปเรื่อยนะครับจนกว่ามอนจะตายนะครับถามว่าเล่นง่ายไหมง่ายนะเออนะครับง่ายดีเนาะนะครับนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ถ้าสมมติเราเราโดนแบบว่าโดน monster รุมนะครับก็ให้ท่านผู้ชมใช้สกิลทางด้านขวานะครับเพื่อเป็นสกิลหลบนั่นเองครับแล้วก็ทำ damage ได้นั่นเองเนาะหรือว่า warp ก็ได้นะครับเพราะว่ามาโอเนี่ยคือมันสามารถ warp ได้ไงนะครับนะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคเนาะนะครับอันนี้คือส่วนของวิธีการเล่นของมาโอถามว่าเล่นง่ายไหมง่ายนะเดี๋ยวเราไปดูกันในด่านกันเลยดีกว่าเนาะว่าเอ่อจะเล่นโหดแล้วก็เดือดขนาดไหนนะครับป่า let's go
魔王のお通りじゃ。
キラキラな姿を見せたら
行きます。魔王の道を開け。
めた確かな
行きます。大魔王ソアラにひれ伏せ。魔王のお通りじゃい。行きます。行きます。魔王の道を開け。行きます。行きます。行きます。魔王の道を開け。行きます。魔王の道を開け。行きます。行きます。魔王の道を開け。行きます。行きます。魔王の道を開け。行きます。道を開け。行きます。行きます。行きます。魔王の道を開け。行きます。行きます。魔王の道を開け。行きます。魔王の道を開け。行きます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 。魔王の道を開け。行きます。行きます。魔王の道を開け。行きます。行きます。魔王の道を開け。
キラキラな姿を見せたらいい
魔王のお通りじゃ。
すげえ兄貴。
大魔王ソアラにひれ伏せ。
キラキラな姿を見せたらいいかも。
指をかすめた確かな期待、その先へといつまでも眩しいあなたへとエールを込めて、元気とやる気と。